เปรียบเทียบ iPhone สิบหกอี กับ iPhone 14 นะครับ เชื่อว่าคนที่เล็งๆตัว สิบหกอี อยู่ก็อาจจะมีคู่เทียบ ถ้าไม่ใช่ สิบหก ก็อาจจะเป็น สิบสี่ ไม่ก็ตัว สิบสาม แต่พอดีวันนี้ผมมีแค่ iPhone 14 ก็เดี๋ยวมาเทียบให้ชมกันก่อนละกันนะครับ ภายนอกความแตกต่างเหมือนเดิมเลยนะครับ สิบหกอี กับ สิบสี่ เนี่ยต่างกันที่ว่าตัวกล้องนะครับ ถ้าเป็นตัว สิบหกอี มีกล้องหลังตัวเดียว สี่สิบแปด ล้าน แต่ว่าถ้าเป็น สิบสี่ มันจะเป็นกล้องหลัง สอง ตัวนะครับ มันจะมีกล้องหลัก สิบสอง ล้าน แล้วก็ตัวกล้องมุมกว้าง Ultra Wide สิบสอง ล้าน แฟลชขนาดดูจะใหญ่กว่านะครับ แล้วก็เรื่องของรูไมโครโฟนก็รูไมโครโฟนของ iPhone 14 ก็ดูจะมีรูไมโครโฟนที่ใหญ่กว่าด้วยนะครับ ในเรื่องของฝาหลังแตกต่างกันนะ ขอบเครื่องเนี่ย ขอบเครื่องเนี่ย สิบหกอี ผมว่ามันคมกว่า สิบสี่ นะครับ แล้วก็เรื่องของดีไซน์ ถ้าเป็น สิบสี่ เนี่ย ฝาหลังเขาจะเป็นกระจกแบบแบบมันเงาแบบ glossy ปกตินะครับ ในขณะที่ตัว สิบหกอี เนี่ย มันจะเป็นแบบด้านแบบ matte นะครับ ส่วนตัวก็คิดว่าแบบ matte ดูแลรักษาง่ายกว่า แต่ว่าถ้าใส่เคสก็ผมว่าเสมอกันนะครับ ถัดมาจะเป็นเรื่องของปุ่มด้านข้างมือเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือปุ่ม Sleep Wake เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งจะแตกต่างแล้ว เพราะว่าตัว สิบสี่ มันยังคงเป็นปุ่มเปิดปิดเสียงอย่างเดียวอยู่เนี่ยทำได้แค่นี้เปิดปิดเสียงทำได้แค่นั้นเลยนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับระดับเสียง ในขณะที่ตัว สิบหกอี อ่ะมันเปลี่ยนเป็น Action Button แหละ Action Button เนี่ยมันก็ทำงานคล้ายๆกันแหละ แต่ว่ามันยืดหยุ่นกว่าตรงที่ว่า เราสามารถมาปรับตั้งค่าได้นะครับ ในเรื่องของการปรับตั้งค่าตรงนี้ เพื่อที่จะให้มันแบบว่าปุ่มหนึ่งอ่ะมันทำหน้าที่ได้หลากหลายหน้าที่มากกว่าเดิม แทนที่แบบเมื่อก่อนมันจะเป็นได้แค่เปิดปิดเสียงใช่ไหมเราอาจจะทำให้มันแบบกดค้างแล้วเปิด Visual Intelligence อย่างเงี้ยเพื่อที่จะแบบนะมันก็จะดูหลากหลายมากขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ตัว สิบหกอี มันทำได้เหนือกว่านะครับ ถัดมามาดูที่ตัวหน้าจอกันบ้างนะครับ หน้าจอเนี่ยผมว่าตัวหน้าจออาจจะไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ขนาดจอเท่ากันเลย หกจุดหนึ่ง นิ้ว เป็นจอ โอ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับอัตรา refresh หน้าจอก็ หกสิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกัน เป็น Notch Screen เหมือนกันด้วย ถ้าดูดีๆ เห็นไหมเป็น Notch Screen เหมือนกันนะครับ กล้องหน้า True Depth สิบสอง ล้านมีเหมือนกันเป๊ะ จะต่างกันที่ตัว เอช ดี อาร์ นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน เอช ดี อาร์ ของ สิบหกอี จะใหม่กว่า ส่วน สิบสี่ ก็จะเป็น เอช ดี อาร์ เวอร์ชันที่มันเก่ากว่านะครับ เรื่องของตัวชิปประมวลผลล่ะ สิบหกอี แรงกว่าชัดเจนนะครับ เป็น เอ สิบแปด นะครับ ตัวนี้ก็เป็นชิปรุ่นเก่ากว่า แต่ว่าในเรื่องของการเล่นเกมผมว่าจริงๆ สิบสี่ นะ วันนี้ก็ยังคงทำได้ดีอยู่นะครับ เรื่องของการจับสัญญาณก็ ห้าจี ทำได้เหมือนกัน แต่ว่า สิบหกอี มันจะใช้ชิป Apple ซี วัน เนาะ ก็ส่งผลให้แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ สิบหกอี จะได้แบตเตอรี่ที่ความจุเยอะกว่า สิบสี่ ด้วย เพราะฉะนั้นในภาพรวมก็จะใช้งานได้ยาวนานกว่านะครับสำหรับตัว iPhone สิบหกอี นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาสรุปง่ายๆนะครับ โดยภาพรวมตัว iPhone สิบหกอี เนี่ยจะเหนือกว่า iPhone 14 ในทุกๆด้าน ยกเว้นว่า หนึ่ง คือมันไม่มี MagSafe นะครับ มันไม่สามารถ